เนี่ยเราทำวันละสามเวลานะ ทุกวันเป็นประจำสม่ำเสมอเป็นปกตินะเราได้รอบเช้าจะเป็นรอบเช้าหรือรอบไหนที่พวกเราได้ทำไปปกติแล้วหนึ่งครั้งก็เสริมไปอีกสองครั้งเป็นการส่วนตัว นะ เราก็จะ เท่ากับทำตามโอวาทพระศาสดาละในความเป็นฆราวาส รู้สึกแค่ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกแค่นั้น
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค
ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก
ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก
ภาษิตของพระองค์ไพเราะนัก
ภาษิตของพระองค์ไพเราะนัก
เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ
เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ
เปิดของที่ปิด
เปิดของที่ปิด
ขอพระองค์ทรงจำข้าพเจ้าว่า
ขอพระองค์ทรงจำข้าพเจ้าว่า
เป็นอุบาสก
เป็นอุบาสก
ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต
ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
สาธุ
ครับขอโอกาสครับหนึ่งสองสาม